ก็คือรถมาพักอยู่ที่โรงแรมข้าง
เอ๊ะไปที่ห้องอาหาร อยากกินแล้วเหรอ <laughs> อ้าว ฟู้ดสลัด สวยเลย ฟู้ดอินเดียแน่นอน <laughs> กินเป็นไหมเนี่ย อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ สวยงาม โอ้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ครับ ผัดผักรวม อาหารไทย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ว้าวว้าวสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้อยู่ห้องอาหารเช้านะครับ ของโรงแรม Mike Garden Resort นะ โอ้ตักอาหารเช้ามาพอสมควรเลย เมื่อกี้ก็พาเดินชมแล้ว มีทั้งบูธสลัด มีขนมปังด้วย แล้วมีของหวานด้วย แล้วก็ เอากินไข่แดงเลยใช่ไหม แล้วยังมีบูธ ของก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ บูธก๋วยเตี๋ยว มีอาหารอินเดียด้วยเมื่อกี้นี้ ข้าวต้มตั้งแต่เช้าข้าวต้มสำหรับใครชอบเบาๆก็มีข้าวต้ม หรือถ้าใครอยากได้หนักๆก็มีอาหารไทยนะ มีผัดไทยด้วย น่ากินมากเลยอ่ะ มีหลายอย่างมาก อาหารเช้าค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ โอ้ ไหนลองชิมหน่อยสิข้าวต้มรสชาติเป็นยังไงนะ อืม อืมอืม แม่ทำมาอร่อยนะเนี่ย อืม โหครับ อาหารไทยก็เยอะ แม่ตักมาให้เพียบเลยเนี่ย เช้าเช้าสลัดผักก็ดีนะ ดูสิ ไหนลองสิ อืม สลัดผักก็สดดีนะ เฮ้ย ที่นี่มีบรอกโคลีด้วยแม่เบล สนใจปะบรอกโคลีต้มด้วย เอาไหม
เอา
ลูกอยากได้บรอกโคลี
อ่า
อืมแจ๋ว
แม่ต้องกินหน่อยพ่อตัก้ผักออก
โอ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ลูกเขาตักได้รอเย็นแป๊บหนึ่ง ใช่ไหม แม่เบลสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมา พ่อชิมได้ไหม
ไม่ได้
ขึ้นมาแล้ว <laughs> หอมน้ำต้มกระดูกหมู มีข้าวผัด โอ้อาหารหลากหลาย ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ มาแล้วบรอกโคลีของเด็กเอากินจริงเปล่าไหนโชว์สิ โอ้กินจริงนะเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เฮ้ยกินผักได้ด้วยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย <laughs> โอ้โห
แต่มันไม่เหมือนตอนนั้นเลย
ไม่เหมือนตอนไหน มันจะไม่เหมือนที่อยู่ในผัดผักเพราะมันเป็นบรอกโคลีต้ม
ต้องกินในผัดผักเอาวะ
เอาไหมเอาในผัดผักไหมลองไหม ลองชิ้นที่อยู่ในผัดผักไหมมันจะมีรสชาติหวานๆนิด
ไม่
ๆอ้าวอันนั้นแหละเธอชอบกินแบบธรรมชาติอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
แม่เบลเขาชอบกินแบบธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่ง เป็นเด็กธรรมชาติ <laughs> ตั้งแต่เล็กๆแล้วเนี่ยโอ้โห เยี่ยม เยี่ยม นี่ <laughs> ว้าวขนมปังมาด้วยเวฟทำไมเชียว <laughs> เป็นเตาอบมันมาวิ่งผ่านมันน่าจะไม่ค่อยเหมาะกับอันนี้เท่าไหร่แต่ครัวซองสวยเลย โอ้น่ากิน น่ากินไหม กินจริงเหรอ <laughs> อะไรของเด็กเนี่ย <laughs> เรีย แม่ตัดออกเลย <laughs> โอ้โห ดูเด็กเขาทำสิ <laughs> พ่อยังกินได้อยู่หั่น ผักออกแล้วโอ้ยมีน้องใส่เนยเปิด โอ้ เอาแม่บาดเนยใส่นะ โอ้โหเปิดซะโบใช่ <laughs> ไม่สวยงามอย่างที่คิดนี่โอ้โห ว้าว กินเข้าไป <laughs> วันหยุดนี่นา วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะได้อย่างนี้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวนะอย่าพูดบอก
ใช่ว้าฮ่าฮ่าอุ้ยน่ากินสุดๆจัดการเลยแล้วกัน ชอบแบบนี้ ตามด้วย ไข่แดง1 ฟอง นี่เลยต้องกินไปแบบ ต้องกินไปทั้งฟองเลย ลืมราดพริกไทยมา โอ้โห ไข่แดงสวยๆ ตามด้วยเนย สุดยอดลองดู นี่รังสรรค์เมนูใหม่ผัดไทยใส่ไข่ดาว โอ้น่ากินจริงๆเลยอ่ะ สุดยอดไปเลย ว้า ยงเพิ่มกาแฟต่อ ตึม ป่าจูราสสิกมีไดโนเสาร์ด้วย เฮ้ย ดูดิ นี่มันพันคอยาวแต่ตอนเด็กๆนี่นะ โอ้โห
ดูดิมันน่ารักอะ
น่ารักอ่ะ ตัวนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
พันอะไรนะพั
พันแคนดี้
พันแคนดี้เหรอ
นอ้วนกลมกระปุกลุก
พันอ้วนกลม
อ้วนกลม
โอ้ตรงนี้ยังมีสวนด้วยนะ ดูดิ มีสวนให้คนมาเดินเล่นออกกำลังกายได้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำตรงนู้นดีกว่า ไหน มันมีเสียงด้วยเหรอ เอา เฮ้ยจริงด้วยเสียงมันเลย มีบัตรขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะตรงนั้น ไรเดอร์
หมายถึงที่ไหนที่สองตัวเนี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาน่าจะมีชื่อ
ไม่เขามีสวน Google Map ไปตาม Google Map
นี่ไง
หนูเห็นมันมีล้อ
บัตรขี่ไดโนเสาร์ สวนไดโนเสาร์พัทยา อ๋อ สวนนงนุชไง อันนี้เขาทำเป็นสวนไดโนเสาร์แล้ว
หนูเคยขี่แล้วดิ
ใช่
ตอนนั้นหนูกลัวมาก
เจ๋งเลย อ๋อเหรอ
ไม่หนูตัวเล็กอะ
ถึงแล้วสระว่ายน้ำ โอ้โห มีสระเด็กตรงนี้ โอ้ มีจากุซี่เปิดแล้วด้วยตรงนั้นอ่ะ Kids Club อยู่ตรงนี้ เด็กมาซี่มาซี่มาซี่ เดี๋ยวเขาเปิด9 โมงรอหน่อยเขากำลังทำความสะอาดอยู่ เด็กต้องใจเย็นๆนะ เป็นเด็กต้องใจเย็นๆ สวยนะเนี่ยดูดิ สวยเลยอ่ะ ว้าว ว้าว บรรยากาศอย่างนี้เลยอ่ะ ร่มๆนะ อ๋อ
สไลเดอร์
อ้าว สไลเดอร์เลย ตกน้ำแน่ <laughs> โอ้โห ของเล่นเยอะแล้วเนี่ยลูก ทำกับข้าวน้ำไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย บ้านบอลก็มี โอ้โห นี่เลย เห็นไหมเขามีชื่อผลไม้ตรงนี้ด้วยนะ Fruit and Vegetable นี่ Cooking ดูดิมีหลายอย่างเลยอ่ะ Chili พริก Watermelon สนุกไหม ลองเข้าไปเล่นไหมเข้าไปโดดไหม เข้าไปโดดเลย เอาโดดดึง <laughs> เออระวังหัวโขกเลยเนี่ย เออนั่นเขาเป็นของเด็กเล็กๆเลยอ่ะ ผมมีบ้านเต่าด้วย เฮงเฮง กระดองสีอ่อนชอบอยู่ในบ้านกินเก่งเขาชื่อเฮงเฮงกับรวยรวย สองตัวเนี้ย เฮงเฮงจะกระดองสีอ่อนชอบอยู่ในบ้าน รวยรวย กระดองสีเข้มเดินเก่งขุดดินเก่ง นี่ไงตัวนั้นสีเข้มใช่ไหมตัวนั้นสีอ่อน เฮงเฮงกับรวยรวย มองใหญ่เลย
ฟอสจ๋ามันมองเราใหญ่เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยฟอสอยากนะหนูเหยียบสิ
ว้าย เอ้ยเป็นไงบ้างลูกมาพักที่นี่สนุกไหม
สนุก
ชอบไหมโรงแรมดีไหม
ดีสิเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันแล้วบ๊ายบายเนื้อสอนว่าน้องแคนดี้อ่ะ
เออ อ๋อ เออ <laughs> เป็นไงมั่งตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานหนู ไปกินบุฟเฟ่มา
อืมอร่อยไหมบุฟเฟ่
อร่อยมาก
โอ้โห เรามาถึงเมื่อวานประมาณ บ่ายสาม
บ่ายสาม
บ่ายสามกว่าเกือบ4 โมงอะเนาะเราก็อยู่ที่ห้องพักหลับกันตื่นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ หลับกันตื่นหนึ่งค่ะ
เออแล้วก็ตอนเย็นตอน1 ทุ่มเราไปทำอะไรกัน
ตอน1 ทุ่มเราไปกินบุฟเฟ่
กินอะไรมั่ง
ก็ไปกิน
กินพิซซ่ามีอะไรตั้งหลายอย่างใช่ไหม
พิซซ่าแล้วก็ไอติม
โอ้โหงาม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 เลยใช่ไหม
มาร์ชเมลโล่ด้วย
โอ้โหแล้วตอนเช้าไปทำอะไรมา
ตอนเช้าเหรอก็ไปวิ่งเล่นไปเล่น kid club
ไปกินข้าวมา แล้วเมื่อกี้ไป kid club มาด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันแสบคอ
<laughs> เขาเพิ่งฉีดทำความสะอาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เล่นได้
จะแป๊บนึงก็เลยได้นะ
โอ้ใช่แล้วเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปทำอะไรต่อ
ต่อไปนี้เราจะไปว่ายน้ำ
โอเคไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
โอเค
ไปเดี๋ยวลาดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบา
และที่นี่ก็คือโรงแรม
ย
Mike Garden Resort นะครับพัทยา
ปอปอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปว่ายน้ำ เดี๋ยวพ่อถอดเสื้อเลย ไปเลย